ที่จะให้พี่ๆเดินนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นคิวต่อไป
ร่มสวยๆครับร่มสวยทุกคนนะครับวันนี้ ให้ทุกท่านมีความสุขนะ9:09ก็ว่าไปนะครับ นางรำก็จะรอรำนะครับ นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับวัชราเอฟภูมิครับติดต่อกลองยาว
จ้าโอเค
มือซ้าย
ตอนนี้ยังสดอยู่นะถ่ายรูปกันเอาไว้ครับเดี๋ยวเดินเดี๋ยวมีรำเก้ารอบที่วิหารรำเก้ารอบ
เก้ารอบ บวชนะ เดี๋ยว
อีก2 นาทีท่านผอ.
โอเค
เอาเรื่องต่อไปนะครับ
ได้แล้ว
โยนนะครับ
โอ้โหเดินไป
ขออนุญาตครับ มือหน่อยครับ โอเค ที่สอง ขออนุญาตครับลงมือหน่อยครับ โอเค ที่สอง
อันประเสริฐ ให้เป็นสัพพสิริมงคลบังเกิดขึ้นกับตัวเราเองพร้อมด้วยครอบครัว โดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ ทุกท่านได้รับพวงมาลัยหมดแล้วใช่ไหมครับ นะครับ นะโมพุทธายะ พุทธสัมปทานนิโรภาทากัง ทิ ปาติหาริยัง เชียงแสนพุทธรูสัพพะพยัง สัพพะลาภัง ดี มิได้มีเจตนาก็ดี ก็ดี ขอให้พระพุทธสัมปทานนิโรคาภา ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่ง ตลอดกาลนานอายุเกษียณราชการ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งอันใดที่เราท่าน
ตรงนี้ด้วยค่ะ โอเคค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
พิธีกรรับไมค์ด้วยพิธีกรงานนี้ครับพิธีกรประจำ วัดชูชีว
ครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับรัสาอะหัง การุณิโก สัพพะสัตตานัง โอสปันติโต สุเมธัสโส อโรคา สุมะ
ท่านผู้เกษียณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรูปที่สองจะขอเชิญพี่ๆน้องๆเข้าไปถ่ายด้วยอีกหนึ่งรูปนะคะ พร้อมแล้วค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามค่ะขอหัวใจด้วยค่ะหัวใจค่ะ
โอเค ใจหนึ่ง
ยิ้มค่ะ
ค้างไว้ครับ ไปเลยบาผมเลยเลย มา จีโจ้หน่อย อ๋อเพลงมันเบาใช่ไหม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธั สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต อนุรักขันตุ อาหุพะเยนะ สุเขนะจา อุปัสสมิง วิสาขาเค สันติทิตา ปฏิทิตา เว สำหรับบริหารแล้วก็วาง ดอกไม้มาลัยไว้ที่พานสีทองนะครับ
วันนี้ท่านผู้เกษียณแล้วก็ เพื่อสนิทมิตรสหายชาวโรงพยาบาลสงฆ์ทุกท่านได้มาสักการะพระภูมิเจ้าที่นะครับ ซึ่ง มีอยู่สมัยหนึ่งสมัยผอ.ท่านหนึ่งนะครับท่านเปลี่ยนเสานะครับเปลี่ยนเสา ไม่สามารถถอนเสาได้นะครับวันนั้นถอนเสาไม่ได้มีวันนะครับต้องเชิญพิธีพราหมณ์หลวงมาถอนเสาอีกวันหนึ่งนะครับอันนี้พิธีถอนเสาต้นใหม่นะครับซึ่งเพิ่งเปลี่ยนนะครับซึ่งศาลพระภูมิที่เราเนี่ย มีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ
หนึ่งสองสามค่ะ ยิ้มค่ะ ขออีกหนึ่งรูปเดี๋ยวเชิญผู้ติดตามเข้าถ่ายรูปด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะมีที่เยอะค่ะตรงนี้เข้าได้เลยค่ะ
รอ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  เอาครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้า ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยทางกาย หรือวาจาก็ดี ด้วยเจตนา หรือไม่เจตนาก็ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทุกท่าน เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าถึงพระนิพพาน ไปกราบขอขมาท่านไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปนี้จะเป็นคำขอขมาต่อผู้เกษียณอายุราชการจำนวน 16 ท่าน ดังต่อภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามผมนะครับ กายกรรม3วจีกรรม4ต่อผู้เกษียณ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ด้วยอานิสงส์ แห่งการอโหสิกรรมนี้ ขอให้ผู้เกษียณทั้งหลายเตนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ท่านผู้อำนวยการ อาจารย์นายแพทย์อภิชัยศิริกุลจิราท่านผู้อำนวยการ